วันนี้ป้าหนิงจะมาชวนทำขนมเปี๊ยะแป้งสด หรือจะเรียกว่าอาลัวแป้งสดก็ได้ กลีบกุหลาบที่เห็นเป็นแป้งนุ่มๆหนึบนิดๆ อร่อย ด้านในกลีบสวยๆ ซ่อนสตรอเบอรี่เคลือบ white chocolate อยู่
เอาละ
ค่ะ ไปเริ่มต้นลงมือทำกันเลย เริ่มที่การทำแป้ง ใช้แป้งสาลี UFM ตราพัดโบกสำหรับทำเค้ก 100 กรัม น้ำตาลทราย 60 กรัม นม 200 ml นมที่ใช้เป็นนมกล่องนมขวดหรือนมโรงเรียนก็ได้ กลิ่นวานิลาครึ่งช้อนชาไม่ใส่ก็ได้แต่ใส่เถอะค่ะหอมกว่า คนคนคนจนกระทั่งแป้งละลายพัดโบกนอกจากจะเอามาทำดอกกุหลาบสวยๆแบบในคลิปนี้ได้แล้ว
แป้ง
เขายังสามารถใช้ทำเค้กได้ทุกชนิด ไม่ว่าจะเป็น sponge cake butter cake ชิฟฟ่อนเค้กหรือจะใช้ทำปุยฝ้ายทำคุกกี้ทำแพนเค้กก็ยังได้
หรือ
แล้วทาง UFM เขาไม่ได้มีดีแค่แป้งพัดโบกนะคะ เพราะว่าแป้งว่าวแป้งหงขาว แป้งบัวแดงทั้งหมดนี้ก็เป็นของ
ทั้ง
UFM เหมือนกัน UFM เนี่ยเขาเป็นแบรนด์แป้งข้าวสาลีเจ้าแรกในประเทศไทยเลยนะคะ ผู้บริโภควางใจมายาวนานกว่า 60 ปี คุณภาพทุกถุงวางใจได้ เมื่อแป้งละลายดีแล้วกรองใส่หม้อหรือกระทะ เติมน้ำมันพืช 1 ช้อนโต๊ะ เปิดเตาใช้ไฟอ่อน กวนไปเรื่อยๆจนกระทั่งส่วนผสมเนียนจับตัวเป็นก้อนล่อนจากกระทะ ขั้นตอนนี้จะใช้เวลานิดนึงนะจ๊ะ อย่าใจร้อนอย่าใช้ไฟแรงเดี๋ยวแป้งไหม้
อย่า
นี่นะคะ ความพยายามอยู่ที่ไหนความพยายามก็อยู่ที่นั่น เอ๊ะยังไงสุดท้ายเราก็จะได้แป้งเนียนๆนุ่มๆที่จับตัวเป็นก้อนล่อนจากกระทะ เมื่อได้แป้งแบบนี้แล้วนะ จัดการเทใส่จานหรือภาชนะแบนๆแล้วก็แผ่ๆให้แป้งบางลง
แป้ง
จะได้เย็นตัวไวๆค่ะ จากนั้นพักแป้งทิ้งไว้จนกระทั่งเย็นสนิทระหว่างนี้มาทำไส้ด้านในนะคะ
เรา
จัดการละลายช็อกโกแลตตัวที่ชอบ จะใช้เป็น white choc dark choc milk choc อะไรก็ได้ คลิปนี้ป้าใช้เป็น white choc นำสตรอเบอรี่สดมาล้างเด็ดขั้วออกสับให้แห้ง จากนั้นนำไปจุ่มเคลือบช็อกโกแลตที่เราเตรียมไว้ให้ทั่ว ห้ามใช้สตรอเบอรี่แช่แข็งเด็ดขาดนะคะ ใครไม่ชอบสตรอเบอรี่จะเปลี่ยนเป็นพวกไส้ถั่วกวนอะไรแบบนี้ก็ได้นะ นำสตรอเบอรี่ที่จุ่มเคลือบช็อกแล้ววางพักทิ้งไว้จนกระทั่งช็อกโกแลตเซ็ตตัว กลับมาดูตัวแป้งที่เราพักไว้ค่ะ ตอนนี้แป้งเย็นสนิทแล้ว แบ่งแป้งมาผสมสีผสมอาหารเพื่อทำเป็นกลีบดอกกุหลาบ จะผสมสีอะไรบ้างก่อนแล้วแต่ถ้าความรักมันขมผสมเป็นสีดำก็ได้ นวดผสมสีผสมอาหารและแป้งให้เข้ากัน แป้งส่วนที่ยังไม่ใช้งานแนะนำให้หาอะไรคลุมไว้ตลอดเวลานะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้แป้งแห้ง แบ่งแป้งที่ผสมสีแล้วเป็นก้อนเล็กๆ ก้อนจะเล็กหรือใหญ่แค่ไหนขึ้นอยู่กับขนาดของสตรอเบอรี่ที่เราใช้งานนะ คลึงแป้งเป็นก้อนกลม แล้วก็คลึงบริเวณปลายให้ดูเหมือนทรงหยดน้ำ ตอนคลึงป้าคลึงบนถุงแกง คลึงเสร็จแล้วนำถุงแกงอีก1ชิ้นมาวางประกบด้านบนกดรีดรีดแป้งให้บางลงให้ดูเหมือนกลีบดอกไม้
กด
แนะนำว่าให้เน้นรีดที่ขอบด้านข้าง กลีบดอกไม้จะได้ดูพลิ้วๆ อย่ารีดบางเกินไปเดี๋ยวแป้งขาด กุหลาบ1ดอกจะใช้กลีบประมาณ 12-18 กลีบ ถ้ารีดแล้วรู้สึกว่าแป้งนิ่มเกินไป ให้ตั้งแป้งพักทิ้งไว้สักครู่โดยที่ไม่ต้องหาอะไรคลุมเพื่อให้แป้งแห้งขึ้น ตอนเอามาประกบทำดอกแป้งจะได้ไม่ติดมือ ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวกลีบดอกจะขาดนำสตรอเบอรี่เคลือบช็อกโกแลตที่เซ็ตตัวแล้วมาวางแป้งกลีบที่1ลงไปกดเบาๆ ถ้าแป้งยาวเกินเนื้อสตรอเบอรี่ให้พับไปด้านล่างแบบนี้ เสร็จแล้ววางกลีบที่2 กลีบที่2เนี่ยให้วางฝั่งตรงข้ามกับกลีบแรกนะคะ กลีบถัดๆไปให้วางสับหว่างไปเรื่อยๆ โดยให้พยายามรักษาความสูงของปลายกลีบแต่ละกลีบให้ใกล้เคียงกัน เมนูนี้ตัวแป้งทำไม่ยาก การคลึงกลีบการประกอบดอกก็ไม่ยากแต่ว่าใช้เวลานิดนึงนะคะ ทำไปเรื่อยๆค่ะ จนกระทั่งได้ขนาดของตัวดอกกุหลาบตามต้องการ ยิ่งกลีบเยอะดอกก็จะยิ่งดูใหญ่ขึ้น เมื่อวางแป้งแต่ละชิ้นลงไปแล้วอย่าลืมกดเบาๆให้ติดกัน พอวางกลีบท้ายๆเนี่ยค่อยๆดัดปลายแป้งนะคะ ให้บานออกเหมือนดอกกุหลาบแรกแย้ม อันนี้เป็นกลีบสุดท้ายกลีบที่ 18 แปะลงไปกดเบาๆให้แป้งติดกัน ดัดปลายจัดแต่งทรง จะว่าไปก็สวยอยู่นะเนี่ย อันนี้เป็นตัวอย่างอีกหนึ่งดอกนะคะ ทำทุกอย่างเหมือนกันเลยแต่ว่าป้าพยายามดัดปลายให้ดูบานขึ้นพริ้วขึ้น คือตรงนี้เนี่ยขึ้นอยู่กับเราเลยค่ะว่าชอบดอกกุหลาบทรงแบบไหน แบ่งแป้งอีกหนึ่งส่วนมาผสมสีผสมอาหารสีเขียว แบ่งเป็นก้อนเล็กๆ คลึงกลมแล้วก็คลึงให้ยาวนำมาติดที่ดอกกุหลาบทำเป็นกลีบเลี้ยง เราจะติดแป้งสีเขียวทั้งหมด 5 ชิ้นนะคะ เดี๋ยวป้าจะวางดอกกุหลาบใส่ถ้วยจีบ วันนี้ป้าใช้เป็นถ้วยจีบเบอร์ 2616 แล้วเดี๋ยวป้าจะวางขนมใส่กล่องเบอร์ E77 หยอดช็อกโกแลตละลายที่ด้านล่างฐานกล่องเล็กน้อย วางขนมลงไปช็อกโกแลตจะช่วยยึดติดฐานกับถ้วยจีบเข้าด้วยกัน เพื่อไม่ให้ฐานดูโล่งนะ ป้าก็จะเอามาร์ชเมลโล่วางลงไปรอบๆ เพิ่มความฟรุ้งฟริ้งด้วยเม็ดมุกนะคะ อันนี้ทำจากน้ำตาลกินได้ เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า สวยไหม 1 สูตรทำขนมได้ 6-10 ชิ้นขึ้นกับขนาดของสตรอเบอรี่ด้านใน วันนี้ป้าทำได้ทั้งหมด 6 ชิ้นต้นทุนวัตถุดิบต่อสูตร 64 บาท 80 สตางค์ 1 สูตรทำได้ 6 ชิ้น ดังนั้นต้นทุนวัตถุดิบต่อชิ้นจะอยู่ที่ 10 บาท 80 สตางค์ อันนี้ยังไม่รวมค่าแพ็กเกจ ค่าของตกแต่ง เราก็ยังไม่รวมค่าที่ค่าแรงค่าแก๊ส ค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าจิปาถะโน่นนี่นั่น ถ้ารวมค่าแพ็กเกจ รวมค่าของแต่งแล้วนะคะ ต้นทุนวัตถุดิบเปี๊ยะแป้งสดดอกกุหลาบ 1 ดอกจะอยู่ที่ 25 บาท 55 สตางค์ ย้ำอีกรอบตรงนี้ยังไม่รวมค่าที่ค่าแรงค่าแก๊สค่าน้ำค่าไฟค่าจิปาถะ เมนูนี้เมื่อทำแล้วให้เก็บใส่กล่องปิดฝาแช่ตู้เย็นช่องธรรมดาไว้นะคะ จะสามารถเก็บได้ 1-2 วัน ไม่อยากให้เก็บนานเพราะว่าด้านในเป็นสตรอเบอรี่สด โอเค สุดท้ายฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ป้าหนึ่งด้วยนะจ๊ะ วันนี้ลาไปก่อนแล้วบ๊ายบาย สวัสดีจ้า